โอเคก็ กราบสวัสดีพี่น้องชาว Cabal Mobile ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ อะไรก็ได้ by mission Channel เย่เย่เย่ โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยว ทางเกม Cabal นะครับนะก็ได้ทำการอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับ วันนี้ก็จะมี มาพูดเรื่องของ dungeon ที่เข้ามาใหม่นะครับผมเออวันนี้ ทางเกมอ่ะเขาอัปเดตตัวดันมาใหม่นะครับ มีสองดันเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูก่อนว่ามีดันอะไรบ้างนะครับ เนาะ เออ ตัวดันนะครับที่ที่เข้ามานะครับ วันนี้เนาะที่ทำการอัปเดตเข้ามาก็จะมีอ่าดันนี้นะครับนี่ดันนี้ เป็น Broken Impulse of Unrest นะครับ หรือที่เรารู้จักกันใน เขาหักนะครับ ดันเขาหักเนาะเออ นะครับ อีกดันหนึ่งก็น่าจะเป็น อันนี้นะครับเนี่ยเนาะ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ เอออันนี้แหละ เพราะว่าอันนี้มันเป็นดันที่ดันม้าเนาะน่าจะเป็นอันนี้นะ เออ ซึ่งเป็นดันใหม่ที่ทำการอัปเดตเข้ามานะครับผมเนาะเออก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลองลงดันใหม่กันแล้วกันเนาะแต่ว่าจะลองลงแค่ดันนี้ก่อน นะครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะ ดูจากราคาแล้วผมคิดว่ามันน่าจะยากกว่า หรือว่าดูจากการจบดันแล้วได้ ดี พี อันนี้ได้ ดี พี หกนะเขาหักได้ ดี พี เจ็ดอืมตัวนี้น่าจะ ง่ายกว่า คิดว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาลงดันนี้ก่อนก็แล้วกันแน่เนาะ เออโอเค ก็เดี๋ยวไปลองลงกันเลยกันแล้วกันนะครับผมเนาะเออกดลูกบาศก์สักหนึ่งลูกโอเคก็ซื้อดันแล้วก็วาร์ปไปได้เลยเนาะอ๋อเดี๋ยวลืมไปเลยว่ามันราคาเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่ทันได้สังเกต ดันนี้ก็จะราคา สอง เอ็ม นะครับดันเขาหักอยู่ที่ สี่จุดห้า เอ็ม นะครับผมโอเค ก็ไปเดี๋ยวไปกันเลยก็แล้วกันนะครับดูที่ทางเข้ามันอยู่ไหนอ๋อทางเข้าอยู่ตรง ตรงอ่าดันแจเขียวนะครับแจเขียวกับ ดี วาย เนาะเอออันนี้มันก็จะเข้ามาอันที่สามนะครับผมเออ โอเคก็ เรากดยาก่อนแน่ คึบโอเคเดี๋ยวมาดู item ที่ drop ในดันกันก่อนนะครับเนาะเออ item ที่ drop ในดันนะครับก็จะ drop สองอย่างนะอาวุธก็จะ drop เป็น Palladium กับ Arcadium นะครับแล้วก็ ชุดนะครับก็จะเป็น Palladium Arcadium เหมือนกันคุมก็เป็น Palladium Arcadium นะครับเนาะเออมอเตอร์ไซค์นะครับสี่ สามแบบ พี ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู Blue นะครับดอนนี้ไม่ drop ของ คิว ดับเบิลยู นะ เพราะว่าระดับมันน่าจะแค่ของขาวชั้นขั้นสูงสุดเนาะเป็น Palladium นะครับ ยังไม่ถึง Demo เจาะแดงเจาะขาวนะครับเนาะแล้วก็เป็น signature ของดันนี้ก็น่าจะเป็น rune นะครับ Normal Damage Up นะครับเนาะเออตัวนี้เนาะ rune นะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาลองลงกันเลยก็แล้วกันนะผมกดลงไปเลยแล้วกัน อ่ากดเริ่มอ่าไม่เคยลงนะผมไม่เคยลงผมบอกก่อน นี้มอนใช่ไหมเนี่ยทำไมมันตีเบาจัง เออเดี๋ยวผมมากดหยวนกัน อ่าเดี๋ยวผมจะ combo ก่อนแล้วกันเนาะ ใช่ไหม อ่า หน้าตัวนี้น่าจะเป็นแค่มินิหรือเปล่าครับน่าจะมินิเนาะเออ กด snowman ด้วยเพื่อนๆคนไหนที่ดู live stream แข่งก็อาจจะได้กันทุกคนนะครับ โอเคนะครับพอจบแล้วอู้มอนเยอะมากตรงนี้กด auto ได้ไหม ไม่ได้ มี quest ให้กดนะครับผมลองกดก่อนกดที่อ่างมันนะกดที่กระถาง อ๋อ น่าจะกดได้นะเพื่อนเนาะผมลองแล้วกันเนี่ยเพราะว่ามันล็อกไปที่ตัวตัว key เลยหรือเปล่า มีตัว key ไหมเนี่ย หรือว่าต้องเคลียร์หมด อ๋อเคลียร์หมดนะอาจจะต้องเคลียร์หมดนะครับตรงนี้เนาะ ตรงนี้มอนก็ตีไม่ไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะไม่เจ็บเท่าไหร่ ครับ ก็เลยก็เลยคิดว่ามันน่าจะลงง่ายง่ายกว่า ง่ายกว่าอีกดันหนึ่งเนาะเขาหักน่าจะยากกว่า ตรงนี้วิ่งก็วิ่งไป กด auto quest แล้วก็กด quest อ๋อโอเค เนี่ยแล้วก็ตีได้เลย ครับตรงนี้มอนยิงไกลนะตรงนี้เป็นมอนยิงไกลก็พยายาม สายเวทก็ควรจะไปยืน ฝั่งที่มันเป็นกลุ่มเยอะๆหน่อยเนาะจะได้ไม่โดนตีฟรีมากนะฮะ เออตรงไหนเป็นเป็นกลุ่มๆก็วิ่งเข้าไปตีตรงนั้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย โอเคส่วนใครที่มีเลขฟ้าไม่เยอะก็น่าจะพอลงได้นะดันนี้ระดับความยากที่ผม คิดว่านะคิดว่าน่าจะประมาณดันงู นะครับในในขณะที่เลขแดงเลขฟ้าประมาณผมเนี่ยน่าจะประมาณดันงูอเวกนะครับในในความคิดผม นะครับ เอออุ้ย กดอ่ะกดให้กดก็กด โอเคกดก็กดอ่ะตรงนี้ก็น่าจะเคลียร์มอนดันนี้น่าจะเน้นเคลียร์มอนทั้งหมดนะครับ นะเออผมจะ ไม่ทับอก็แล้วกันเนาะ เออไม่ทับออร่านะครับ แล้วก็แปลงร่างสอง ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นออร่า สายฟ้าแล้วกัน ราะว่าจะเอาไว้เข้าบอสนะฮะ อืม อันนี้มันมีจุดยืนจุดลากอะไรไหมเนี่ยทำไมมอนมันไม่ค่อยเดินเลย อ่านะครับ อันนี้ ก็น่าจะ พอได้อยู่นะ ดูจากลักษณะมอนแล้ว เหมือนทาง ผมว่าน่าจะประมาณดันงูอเวกอะ ถ้าไม่งูอเวกก็อาจจะอ่อนกว่าอ่อนอาจจะแรงกว่างูอเวกนิดนึงก็น่าจะเป็น บัตรเงินมะเออระดับประมาณน่าจะประมาณบัตรเงินนะ นะในความรู้สึกผมนะครับในเลขฟ้าเลขแดงประมาณนี้ เออน่าจะประมาณบัตรเงินเลยนะฮะ โอเคไปต่อ กด ผมกด auto quest อย่างเดียวนะเพราะผมไม่เคยลงนะครับแม้แต่กระทั่งตอนที่เล่น พี จี ก็ ในสมัยของผมหรือว่ายุคที่ผมเล่นนี่ยังไม่ถึงครับดันนี้นะฮะ ยังยังยังไม่ถึง โอเคก็เพราะฉะนั้นก็จะมั่วไปก่อนกันแล้วกัน นะครับ ด้วยสไตล์ที่มันเป็น wizard มันตีกว้างอยู่แล้วอันนี้มันก็เลยไม่น่าจะมี ผลอะไรเท่าไหร่ ใช่ไหม ปึ๊บกด ปึ๊บ อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นบอสแรกหรือเปล่าครับ เออน่าจะเป็นบอสหนึ่งนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นบอสสามแล้วกัน เดินขึ้นมานิดนึง อืม นี้ผมก็ยังไม่กดแอมแล้วแล้วกันเนาะเพราะว่าดูจากอ่าระดับเลือดของบอสแล้วมันลดนี่ก็น่าจะพอได้อยู่นะน่าจะพอยืนได้อยู่ นะครับ เนาะเออ น่าจะพอยืนไหวอยู่ โอเคก็ถือว่ามันเป็นการ รีวิวตัวดันให้เพื่อนๆดูแล้วก็ลองลงให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่า เลขแดงเลขฟ้าประมาณของผมเนี่ยของไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> นะฮะ ชุดก็ไม่ได้ มีสามแอมอะไรแบบคนอื่นเขานะฮะก็เป็นชุดธรรมดาโอเค ก็ผ่าน นี่ก็วิ่งไปต่ออีกป่ะหรือว่าต้องเคลียร์หมด ยังไงเนี่ย ไม่รู้นะอันนี้ผมลองลองวิ่งวิ่งมาก่อนอ๋อ ตีตรงผมก็กด auto quest แล้วผมก็วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าทำยังไงไอตัวนี้มันถึงจะโผล่ขึ้นมานะ ไอเนี่ยไอ Black Mage เนี่ย ไอไม่ใช่ Black Mage อะไรเนี่ย Master Master Mage เนี่ย Master Mage ผมก็ วิ่งเข้ามาข้างในเลยผมกด auto quest วิ่งมาอย่างเดียวมันให้วิ่งผมก็วิ่ง อ๋อต้องเข้ามาตีข้างในในเหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะเออผม <laughs> ผมต้องเท้าความเอาไว้แบบนี้ก่อนเนาะเออผมไม่ไม่ไม่ทราบนะครับกด กดใหม่ ผมขี้เกียจรีแบทละ <laughs> ไปใหม่ก็แล้วกัน นะฮะดันนี้มันมีกี่กล่องเนี่ย เมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหมกล่องหนึ่ง โอเค เนี่ยพอวิ่งเข้ามากด auto quest มันก็ล็อกไปที่ตัวตัวนี้เลยนะ ผมไม่รู้ว่าอ๋อผมว่าเข้าใจแล้ว มันเป็นดัดตัว key นะครับ เป็นตัว key เออเป็นตัว key นะครับ ล็อกตัว key เสร็จปุ๊บ พอตีตัว key Black Mage ตายเนี่ย ตัว Master Mage มันก็จะเกิดนะ ผมก็ไปต่อ อ๋อ ตัวนี้เป็นบอสแล้วนะ ใช่ไหมอ่า ตัวนี้เป็นบอสนะครับ ผมนี่ฟาวแล้วชีวิต อุ้ยแต่ทำไมบอสมันเลือดลดเร็วจัง โหถ้าของขนาดผมไปอยู่ในตัวเบสนะ คงจะง่ายแบบ คงจะสบายบืออะ อืม สบายบือสะดือโบจ้า <laughs> หยอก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  กดยากิหน่อย อืม โอเค ก็ น่าจะไม่ยากนะ เพื่อนๆน่าจะพอลงกันได้อะเลขแดงสักราวๆของผมมันหมื่นสี่ใช่ไหมยืนเมือง ของเพื่อนๆถ้าไม่ถึงหมื่นสี่ราวๆสัก เก้าพันหมื่นก็น่าจะลงได้แล้วมั้งดันเนี้ย คิดว่านะ คิดว่าอย่างนั้น อะไร อ๋อ drop นี่มัน drop แร่ด้วย drop อะไรอะ drop จากมอนเหรอ อืม เป็นอะไร อ๋อ ติดไซเรนนะ บอสตัวนี้มีไซเรนด้วย โอเค จะได้บอกเพื่อนๆ อ่า บอสตัวนี้มีไซเรนนะ เมื่อกี้โดน อ๋อ มีกล่อง เอ้ย กล่องแดงแล้ว แสดงว่าตัวต่อไปจะต้องเป็นบอสแล้วนะครับ อื้อ ขาวบวก อือหือ อ่า ตัวต่อไปต้องเป็นบอสแน่นอน งั้นผมเข้าแล้ว ผมจะ สองอเข้าไปเลยแล้วกัน นี่นะฮะ แซบ อ่า กด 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 ให้หมดเลย อ่า พีคสุดตอนนี้เลขแดง อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน เนาะ ฝาทันแล้วมันก็น่าจะ อุ้ย บอสตีแรงอยู่นะเนี่ย เลือดลดอยู่ อืม บอสตีแรงอยู่นะ พอได้อยู่ เพราะว่าน่าจะประมาณดันบัตรเงินแหละ ผมว่าที่บอสตี ได้แรงแบบนี้นะครับ เร่งเลือดหน่อย อืม ก็น่าจะประมาณบัตรเงินแบบไปตีบอสแล้วผมไม่ตีเสาอะ สองเสาสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะโดนประมาณเนี้ย นะครับ ตีเข้าไปเฮ้ยมันทำอะไรอะ กันไว้ก่อนกดกันไว้ก่อนเราไม่รู้ว่ามันทำอะไร <laughs> กดกันไว้ก่อนแล้วกัน กันขี้แถมเข้าไปด้วย เออ อ๋อมันเรียกลูกนะครับเรียกลูกมานะ ใช่ไหม โดนเราโดน damage ลูกมันด้วยไหมเนี่ยผมมองไม่เห็นนะ เออ มันเรียกลูกมานะแต่ผมมองไม่เห็นไงว่าตัวผมโดน damage ลูกมันด้วยหรือเปล่า อ๋อก็มิดมาอีกหนึ่งรอบพอดีเลย โอ้ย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 แปลงดีกว่าเพื่อความชัวร์แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค ตูมตูมนะครับ ทีนี้ก็ถือว่าโอเคนะ พอมีอุ้ยทำไมกล่องมันเยอะอย่างเงี้ย เฮ้ย ใช่เหรอ ดีดิ ไม่เห็นดอกอะไรเลยล่ะ โอ้กล่องหลอกนะเพื่อนๆฮัลโหล อย่างวะ อ้าว <laughs> อ๋อตีตอยตีกล่องเยอะๆเมื่อกี้เสร็จแล้วเดี๋ยวกล่องแดงมันจะตกใช่ไหม โอเค เข้าใจแล้วตกใจผมว่าทำไมของอย่างเยอะเลยแล้วทำไมมันไม่มีของตกเลย โอเคดันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเก้านาทีห้าสิบเจ็ดวินะเกือบสิบเกือบสิบนาที นะครับเฮ้ย นะก็ ถือว่าไม่ไม่ได้ยากจนเกินไปนะผมคิดว่าเพื่อนๆก็ น่าจะพอลงกันได้นะครับผมเนาะเออดูจาก ขนาดของผมแค่นี้มันก็ยังแบบไปได้เลยเออเพื่อนๆที่มีของ โดยเฉพาะเบสหรือว่าสายดาบก็น่าจะเล่นได้แล้วแหละดันเนี้ยผมคิดว่านะอืม นะครับ ก็โอเค drop ขาวบวกนะเพื่อนๆสามเม็ดนะสามเม็ดสี่เม็ดว่าเมื่อกี้นี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็ชุดอันเนี้ย พาราเดียมอะไรเงี้ยเออก็ ถือว่าเป็นดันที่น่าสนใจนะครับแต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะถ้าอาจจะต้องลงกันหลายๆรอบหน่อยเพราะว่า ถ้าลงไปแล้ว drop ขาวบวกแบบผมเมื่อกี้เนี้ยสามเม็ด ขายไม่ถึงราคาดันเลยไม่ได้ราคาดันคืนเลย <laughs> ก็อาจจะต้องไปลงไปลุ้นพวกของ rare อะไรพวกนี้หน่อยนะครับผมเออก็ ถือว่า ผ่านนะครับ mission complete เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเออ โอเคก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาลองลงไอ้เจ้าดันเขาหักให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันเนาะ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปทำความคุ้นชินกับดันนี้ก่อนเนาะอือ <laughs> โอเคนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการลงคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยกันแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเขาหักนะครับผมเนาะเออโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เย่เย่ไปแล้ว